พี่เปิดถ้ำให้นักท่องเที่ยวชมวันนี้นะ ดูดิ อันนี้คือปากถ้ำของเรา นี่คือปากถ้ำนะ ที่สร้าง 6 ปีซ่อนอยู่นะ อันนี้เป็นประตู <laughs> คิงคองที่ชอบ ก็เลยทำถ้ำนี้ขึ้นมา 6 ปีนะ วันนี้เพิ่งเปิดให้คนเขาชมกันนะ เดี๋ยวพี่จะรีบๆให้เราดูว่าเป็นยังไง เนี่ยพี่เดินแบบรีบๆนะ แต่ยังไม่ เพลงยังไม่ลงตัวเท่าไหร่กำลังแก้ไข สีเสืออะไรก็โอเค มันเนียบมากนะ ข้างในโคตรเนียบ โคตรเนียบเลย แต่ว่าต้องมาดูเองว่ะ ดูดิ มันสวยไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้ำศิลป์วัดร่องขุ่น ซุ่มทำมา 6 ปีเต็มน้องเอ้ย ว่าแม่งเหี้ยต้องทำให้แม่งสุดยอด เห็นไหมแค่นี้ก็พอใจแล้วชีวิตพี่ไอ้ห่าได้ทำถ้ำที่งดงามอีกอันหนึ่งนะ จากวัดแล้วก็มาอยากทำถ้ำอย่างนี้นะ ดูนะ เห็นไหมนี่แม่งโคตร คนต้องเข้าคิวกันดูเต็มไปหมดนะนี่โอ้นี่เด็ดไหมแสงสีเยอะมาก detail ซ่อนอยู่ ถ่ายไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ไอ้นี่คนเฝ้า <laughs> เจ้าหน้าที่เฝ้าอันนี้นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาเห็นไหมนี่ดูโอ้โอ้อลังการงานสร้างไหมดูดิดูดิโอ้โหมันหยดติ๋งๆนะมีอารมณ์ของพวกอียิปต์ด้วยนะอารมณ์ของอียิปต์เห็นไหมผีเผลอโอ้นรกอเวจี <laughs> อลังการงานสร้างนี่ผ่านประตูไปสู่สวงสวรรค์แล้วรีบๆหน่อยข้างในก็จะเป็นพระพุทธเจ้านะครับสวยงามนี่เป็นความสงบนะเป็นความสุขความสงบเห็นไหมน้ำสวยนะเสียงสวดคนก็จะเดินออกมาคนจะออกมาจากตรงนี้ นี่เป็นทางออก นี่เป็นทางออก จากความสุขแล้วก็ออกมา นี่เป็นทางออกนะ ที่รีบ เป็นทางออก นี่ก็ออกมาในถ้ำกว้าง นี่ก็กว้าง สบายๆแล้ว ตอนนี้เดินมาก็เป็นทางออก จริงๆ ทางออกสองประตู อันนี้เป็นประตูเลื่อนได้ อันนี้เป็นทางออกอีกอันหนึ่งฉุกเฉิน อันนี้เป็นทางออก เดินไปทางออกหอพระพิฆเนศก็จะมี gift shop เล็กๆ น้อยๆ ของพวกเราที่ระลึก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ที่ระลึก เห็นไหม นี่ก็เป็นเสื้อ เป็นของที่ระลึก แล้วก็เดินออกไป ออกไปก็เป็นหอพระพิฆเนศนะ นี่ด้านนี้
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ด้านนี้ โอ้ บ่าห่านี่คิงก็ได้จัดมา เดี๋ยวกะ โอ้ บ่าห่า ห่ากำลังถ่ายอยู่ คิงมาสวัสดีฮะอย่างเดียวมันกะ สักกำมันกะ โอ้ มานี่ก็ได้ โอ้ คิงรู้เรื่องป่ะ <laughs> มันไม่รู้เรื่องเลย ชิบหาย เขาถ่ายอยู่ มันก็ถ่าย เอ้า โอ้ เอ้า สวัสดีเว้ย <laughs>